ครับตอนนี้อยู่ที่ machine สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองห้านะครับ เดี๋ยวจะทำการ off ตัว อินเวอร์เตอร์ เอ๊วัดโวลต์นะครับ
เฟส S เทียบ ground โค้งตู้
เฟสวัดโวลต์เฟส S เทียบ ground กับโค้งตู้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะวัดตัวเออแล้วเดี๋ยวจะ off ตัว อินเวอร์เตอร์ทีละตัวนะครับ
ว่าพี่ ตอนนี้ตัวแรกยังมีโวลต์อยู่
ครับ โวลต์เฟส S เทียบ ground อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโวลต์นะครับ
off ตัวที่สองเลยพี่
off ตัวที่สองนะครับ โวลต์เฟส S เทียบ ground ลดลงเหลือสิบโวลต์นะครับ
off ต่อเลยพี่ off ตัว โอเค off ตัวที่สามเหลือสองโวลต์ off เลยครับตัวครับตัวที่สี่ โอเค โอเคครับ